สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บใน EP ที่ 84 นะคะ วันนี้เรามีเสื้อสาวอวบมาให้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นเสื้อวัยทำงานนะ ตั้งแต่อายุ 30 ขึ้นไปนะคะ 30 บวกบวกขึ้นไปนะ เป็นเสื้อแฟชั่นของวัยทำงานนะคะ คุณลูกค้าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้ค่ะรายการที่ 1 นะคะ ตัวนี้รอบอกนะคะ ไซส์ตามเสื้อเขาเป็นไซส์ M ค่ะ แต่ว่ารอบอกนะคะจะอยู่ที่ 4446 ค่ะ ความยาว 25 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ตัวนี้ยี่ห้อเขาจะเป็นของ Uniqlo นะคุณลูกค้าท่านในช็อปก็ประมาณ 500 กว่าบาทละมั้งประมาณ 590 หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเป็นทรงนี้หรือว่าพันกว่าบาทนะ เนี่ย ตัวนี้เราขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ 100 บาทนะคุณลูกค้า รอบอก 4446 ยาว 25 ผ้าโพลีค่ะ แขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ แขนเป็นแบบนี้นะคุณลูกค้านะ 44 46 ใส่ได้นะคะ 44 46 ใส่ได้ค่ะ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์รายการที่ 1 มาค่ะ 100 บาทค่ะ รายการที่ 1 100 บาท เขามีตำหนินิดนึงนะคะ มีรอยเปื้อนตรงนี้นะแต่ว่าแบบตอนเราซักอะเราไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นแล้วรอยเปื้อนตรงนี้ซักออกนะคุณลูกค้านะ รอยเปื้อนตรงนี้จะซักออกนะ เราคิดว่าซักออกนะอันเนี้ยดูก่อน สวยนะคะ เป็นของ Uniqlo นะ Uniqlo นะ Uniqlo Uniqlo ไม่มีของปลอมนะคุณลูกค้า นี่ 4446 ใส่ได้นะคะ 4446 รายการที่ 1 ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 ตัวนี้เลย รอบอก 54 56 ความยาว 32 เป็นผ้าเลยอนค่ะ แขนน้องเป็นแบบนี้นะ แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นปักในเนื้อผ้านะคุณลูกค้า ผ้าเลยอนจะมีความนุ่มนะคุณลูกค้า ผ้าจะนุ่มๆลื่นๆนะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าเลยอนรอบอก 54 56 54 56 ไซส์ตามเสื้อเขาเป็นไซส์ 3XL ค่ะนะ ใครที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 2 ค่ะ 80 บาท รายการที่ 2 80 บาทนะคุณลูกค้ารายการที่ 2 80 บาท ตัวต่อไปเป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 คุณลูกค้าตัวนี้สวยมากสวยมากนะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ความยาว 27 เป็นผ้าคอตตอนค่ะ เนี่ยด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลายหัวใจนะ คุณลูกค้าดูใกล้ๆเนาะ เป็นลายหัวใจแบบนี้นะ แล้วก็แขนน้องนะคะ กระดุมครบทุกเม็ดนะคะ ตัวนี้สภาพดีนะ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 3 นะคะ ขออนุญาตปล่อยที่ 100 บาท รายการที่ 3 100 บาทค่ะ คุณลูกค้า ตัวต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 4 รายการที่ 4 ค่ะ ตัวนี้นะคุณลูกค้าจะเป็นอารมณ์แบบว่าคล้ายๆผ้าลินินเลยนะ แต่ไม่ใช่ลินินนะไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ L ค่ะ รอบอกอยู่ที่ 48-50 อก 48-50 ความยาวอยู่ที่ 30 เป็นผ้าคอตตอนผสมวิสโคสนะคะ แขนน้องเป็นแบบนี้นะ แขนนะคะ ด้านหน้ากระเป๋าใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็นี่ด้านหลังนะคะคุณลูกค้า สวยนะ สีก็จะเป็นสีส้มสีขาวนะ สีส้มผสมขาวนะคุณลูกค้า ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 4 ค่ะ 100 บาท รายการที่ 4 100 บาท ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่ 5 รายการที่ 5 สวยงามนะ คุณลูกค้าดูลาย ลายดีมากเลยนะ ตัวนี้รอบอก 48-50 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 30 เป็นผ้าเลยอนนะคะ อก 48-50 ยาว 30 ผ้าเลยอน ใครชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 5 นะคะ 100 บาท ด้านหน้าเป็นจีบแบบนี้นะคะ ก็ด้านหลังคุณลูกค้า ตัวนี้สวยนะคะ สวย แล้วก็ตรงคอเขาจะมีเชือกผูกเป็นพู่นะคะ เป็นพู่อย่างนี้นะ รอบอก 48-50 ใครรับตัวนี้พิมพ์รายการที่ 5 มาค่ะ รายการที่ 5 ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL นะคะ รายการที่ 5 100 บาทนะคุณลูกค้า ตัวต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะ ตัวนี้แขนเขาจะเป็นประมาณนี้นะคุณลูกค้า รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ค่ะ ความยาว 29 เป็นผ้าเลยอนผสม X ผ้า Active หรอ ผ้า Active หรือ Active สักอย่างเนี่ยประมาณนี้นะ รอบอก 50 52 ยาว 29 นะคะ ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์รายการที่ 6 ค่ะ 80 บาท รายการที่ 6 80 บาท ตัวต่อไปรายการที่ 7 คุณลูกค้าค่ะ รายการที่ 7 ตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะ เสื้อเชิ้ตนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 นะคะ Genera นะยี่ห้อเขานะ รอบอก 46 48 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ อก 46 48 เป็นผ้าคอตตอนค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้นะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ 29 ค่ะ คุณลูกค้า เป็นผ้าคอตตอน ใครชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 100 บาท รายการที่ 7 100 บาท ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ สวย ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ 8 รายการที่ 8 ตัวนี้นะคะ รอบอก 56 58 ความยาว 28 เป็นผ้าเลยอน ผ้าเขาจะเด้งๆอย่างนี้นะคุณลูกค้า สภาพเนาะ ไซส์เสื้อน้องจะเป็นไซส์ 3XL นะคะ ก็จะมีความเป็นขุยเล็กน้อยนะ ตามสภาพของผ้ามือสอง เพราะว่าเขาเป็นผ้ายืดนะคะ คุณลูกค้า แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ สภาพค่อนข้างดี แล้วก็โดยรวมน้องยังน่ารักแล้วก็สวยอยู่นะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 50 บาท รายการที่ 8 50 บาทค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเป็นหน้าสั้นหลังยาวนะแล้วก็แขนน้องจะประมาณนี้นะคะ56 58ใส่ได้เลยนะไซส์ 3XL ค่ะตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะรายการที่9ตัวนี้ค่ะรอบอกอยู่ที่50 52ความยาว29นะคะรอบอก50 52ยาว29ค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะรายการที่9 50 บาทนะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งตำหนินิดนึงน้องมีสีเปื้อนตรงนี้1จุดนะคะตรงนี้1จุด แล้วก็มีรอยรูมดตรงนี้1จุดนะคะรอยรูมดตรงนี้นะ ตรงแขนก็จะมีรอยเปื้อนของสีนะคุณลูกค้าตรงนี้นะแขนน้องตรงนี้สามารถพับเดี๋ยวนะเราดูก่อนพับแขนได้นะคะพับแขนได้มีเชือกด้านในให้พับแขนนะเดี๋ยวเราขออนุญาตล้วงดูก่อน มีเชือกด้านในสายให้พับแขนนะคุณลูกค้า นะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อตัวยาวนะคุณลูกค้าตัวเล็กกว่านี้ก็จะใส่เป็น oversize ได้นะคะรอบอก50 52ค่ะขอคุณลูกค้าที่รับในตำหนิได้นะคะมีรอยเปื้อนสีตรงนี้1จุดมีรอยรูมดแล้วก็เปื้อนตรงแขนนะคะคุณลูกค้ามีรอยเปื้อนสีตรงแขนตรงนี้อีก1จุดนะคะตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์รายการที่9นะคะเอาไป50บาทรายการที่9 50บาทค่ะ ตัวต่อไปรายการที่10ค่ะคุณลูกค้ารายการที่10รายการที่10ตรงนี้เป็นผูกคอนะผูกคอนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตแขวนไว้ให้ชมเป็นทรงเขานิดนึง ผูกคอแล้วก็โชว์หลังนะคุณลูกค้าตัวนี้ขออนุญาตปล่อย100นะ เนี่ยเขาจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ ผูกคอแล้วก็โชว์หลังนะคะนี่อันนี้คือด้านหน้านะนี่คือด้านหน้า ก็ด้านหลังค่ะด้านหลังเขาจะเป็นทรงโชว์หลังแบบนี้ ก็ความเซ็กซี่ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าปรับสายตรงคอนะคะตรงนี้ ตัวนี้คือสวยมากนะอันนี้คือสวยมากนะเดี๋ยวเราให้ดูทรงตามนี้ก่อน รอบอกเขาจะอยู่ที่4446ค่ะราคา100บาทนะความยาว34เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นภาพเราลองใส่ให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณลูกค้า เนี่ย ทรงเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีโชว์ตรงนี้ สวยนะสวยนะเดี๋ยวขออนุญาตถอยหน่อยเนี่ยใส่ออกมาก็จะยาวประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้า สวยจริงๆสวยจริงๆตัวนี้นะแล้วก็เขาก็จะมีปักในผ้าแบบนี้นะคะเป็นลูกปัดนะคุณลูกค้าอันนี้ราคา100คือคุ้มมากๆราคา100คือคุ้มมากๆอยากให้มีคนจับจองน้องไปนะเอาไว้ใส่เป็นชุดลาตรงลาตรีอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ประมาณไซส์สาวไซส์ XL เขามีรอยลูกปัดปักทั้งสองข้างแบบนี้เลย ลูกค้าขาตัวนี้สวยจริงๆ ไว้ใส่เป็นชุดราตรีนะ ตัวนี้นะเดี๋ยวนะขอดูก่อนรอบอก 4446 ยาว 34 อก 4446 ยาว 34 นะคะผ้าเขาคล้ายๆผ้าชีฟองนะคะคล้ายๆผ้าชีฟองดู เราสูง 164 นะคุณลูกค้าใส่ 164 ก็จะประมาณนี้นะคะตรงนี้เขาจะโชว์หลังนะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาเด้อรายการที่ 10 ค่ะรายการที่ 10 100 บาทค่ะคุณลูกค้า ทรงเขาอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันแขวนได้ยากเนาะมันแขวนค่อนข้างยากแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าจะแขวนยังไงให้เขาเห็นทรง แขวนตรงนี้ตรงนี้ด้านนึงเหรอ ได้ไหม ประมาณเนี้ย เห็นชัดไหมคุณลูกค้าก็ประมาณนี้นะคะ ดูดิ อันนี้คือดีมาก อันนี้คือดีมาก เนาะไม่ได้อวยเยอะนะอันนี้คือสวยจริงใครชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 10 มานะคะพิมพ์รายการที่ 10 มาแล้วกันค่ะเป็นคล้องคอนะคะขนาดความยาวแล้วก็ปรับได้ตามสายตรงคอเลยนะเขาผูกคอได้นะคุณลูกค้าเนาะ นะคะ ก็ EP ที่ 84 นะก็มีมาให้ชม 10 ตัวเหมือนเดิมคุณลูกค้าคุณลูกค้าชอบตัวไหนนะคะรายละเอียดคันอีกแล้วอะไรกัดแขนรายละเอียดการสั่งสินค้านะเราจะปักไว้ใต้คลิปนี้คุณลูกค้าชอบตัวไหนจิ้มลิงก์ทักผ่าน Facebook หรือว่าช่องทางของ LINE ของมะนาวแซ่บได้เลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ค่าส่งกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินมาค่าส่งจะอยู่ที่40 บาทค่ะกรณีเก็บปลายทางค่าส่งจะอยู่ที่เริ่มต้นที่50 บาทนะคะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นชอบแบบไหนแจ้งมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะคุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของมะนาวนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ